นั่นน่ะ
แสดงว่าต้องมีตัวแม่นะเนี่ย
มีงูบุก
มี
งูพาด
รูปงูด้วยอะเรื่อยออกมาจาก
งูตัวลูกเนี่ย
อะไรย่า
นะ ถ้าเห็นเนี่ย
ไม่ใช่งูเห่า
มันคืองูหักจริงๆด้วยไม่ใช่
เคลียร์ไปดวงไฟเนี่ยเอา
อืมตีมันอยู่
ไม่ใช่งูเห่าหรอก
เคลียร์มาเบิ่งตรงไฟ
ตัวแดง
ฮะ
ๆงูอะไรไม่รู้ตัวแดง
ไปเคลียร์ไปเบิ่งหม่องไฟบ้างอ่ะไฟนู้นน่ะไฟ
อืม
ๆงูเห่ามันจะไม่ตัวเล็กขนาดนี้หรอก
สว่าง
อืม
งูพิษนะ
เขาเนี่ยนี่นี่แหละงูเข้ามาบุกได้อืมรอดไหม
งูเห่ามันไม่เข้าบ้านคนง่ายๆนี่
เตรียมตัวยกขาขึ้นได้เลยพี่ไก่
งูทางมะพร้าวหรือเปล่า
อืม
ท้องมันแดงๆ
ก็เนียนมากด้วยชัดเจนด้วย
กาย